โต๊ะไฟฟ้าที่ปรับระดับได้ทุกคน ไม่ใช่ manual แบบไขน็อตอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับมุกกี้แล้วก็ช่อง Neolution Esport แน่ทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้คลิปนี้มุกมีของใหม่เอาใจสาย work from home นะคะ อยู่บ้านหรือว่าใครที่แบบเล่นเกมอยู่บ้านในช่วงกักตัวช่วงนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มุกถ่ายทำอยู่ในช่วงโควิด มุกมีไอเทมเด็ดๆที่ทุกคนจะต้องสนใจแล้วทุกคนจะต้องอยากได้แน่ๆ เดี๋ยวมุกจะพาไปดูไอเทมที่มุกจะนำมารีวิววันนี้กันเลยค่ะ มาเลย อ่า มาดูนะคะ วันนี้ไอเทมที่มุกจะพามาดูก็คือเป็นโต๊ะเกมมิ่งนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Neolution Esport ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Gaming Desk E-Gaming ค่ะ เป็นชื่อรุ่น E-Gaming เลยนะคะ ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษมีอะไรบ้าง มุกจะพาทุกคนไปเจาะลึกไปดูกันแบบใกล้ๆเลยนะคะ แล้วก็ไปดูทีละชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้โต๊ะพื้นผิวจะทำจากคาร์บอนนะคะ ตัวนี้เป็นคาร์บอนที่แบบแข็งแรงทนทานมากนะคะ ทุกคนดูสิ แล้วก็ขูดเอ่อขูดเอามือสัมผัสขูดแบบนี้จะไม่มีรอยเลย เอาปากกามาขูดก็จะไม่เป็นรอยเลยนะคะ ถือว่าแข็งแรงทนทานมาก เขาเพิ่ม option คือที่วางของด้านข้าง จะวางลำโพง จะวางหูฟัง จะวางแบบ accessory อะไรของเราก็ได้นะคะ สามารถวางได้ ซึ่งถ้าต่อประกอบตรงนี้แล้วว่าทุกคน มันจะความกว้างตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรเลยนะ และที่มากไปกว่านั้น Neolution ทำโต๊ะทั้งทีมันต้องพิเศษ เรามี option เพิ่มนี่เลยทุกคน ตัวนี้เห็นไหมคะ ทุกคนคิดว่าคืออะไร ตัวนี้คืออุปกรณ์ที่เอามาไว้ประกอบทำเป็นชั้นวางของ สมมุติว่าเราไม่อยากได้โต๊ะขนาดไซส์เนี้ย เราสามารถถอดสองชิ้นด้านข้างเนี้ยออกได้นะคะ พอถอดออกมาแล้วเอามาประกอบกับตัวเนี้ย สามารถเป็นชั้นวางของได้ ก็คือจะประกอบแล้วเป็นชั้นวางเอกสารตรงเนี้ย สามารถทำได้ด้วยนะ นอกจากนี้มุกจะพามาดู option ที่ขาดไม่ได้ที่ต้องมีมาให้ทุกคนทุกครั้งเลยคือที่วางแก้ว เล่นเกมไปเพลินหิวน้ำ มีที่วางแก้วให้ แล้วก็ที่วางหูฟังให้นะคะ เผื่อใครแบบไม่อยากวางหูฟังไว้บนโต๊ะมันเกะกะ มันวางคอมจอใหญ่ก็มีที่วางหูฟังมาให้ด้านล่างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมุกจะพาไปดูตัวต่อไปนะคะ วัสดุต่อไปของเราก็คือขานั่นเองนะคะ ขาตัวนี้ทำจาก carbon steel frame นะคะ ก็คือจะทำให้ไม่เป็นสนิม แล้วก็มีน้ำหนักเบานะคะ สามารถรับน้ำหนักบนสิ่งของที่วางอยู่บนโต๊ะได้ค่อนข้างเยอะค่ะ ขนาดของโต๊ะตัวนี้นะคะ ความกว้างตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็กว้างด้านนี้อยู่ที่ หกสิบเซนติเมตร สูงตอนนี้นะคะ ณ ขณะนี้สูงอยู่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร อ่า แปลว่าถ้ามุกบอกณขณะนี้มันต้องสูงมากกว่านี้แน่ๆเลย ณ ขณะนี้นะคะ โต๊ะตัวนี้ของมุกสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้มันพิเศษกว่าทุกๆตัวที่มุกเคยรีวิวมา เพราะมันคือโต๊ะไฟฟ้าที่ปรับระดับได้ทุกคน มันปรับระดับด้วยมอเตอร์ ไม่ใช่ manual แบบไขน็อตอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ ผู้หญิงก็สามารถปรับระดับได้โดยเราไม่ต้องมานั่งไขน็อตคิดออกไหมต้องมานั่งไขน็อตปรับระดับโต๊ะตัวนี้ไม่ต้อง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับระดับก็คือปุ่มอ่ะเขาจะให้มาอยู่ตรงช่วงนี้ จะให้ปุ่มมาทั้งหมดสามปุ่มนั่นเองนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับขึ้น ปรับลง แล้วก็ปุ่ม M ปุ่ม M ก็คือเป็นเหมือนเมนูในการใช้ฟังก์ชันของเจ้าโต๊ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมุกจะพาทุกคนไปปรับระดับดู ตอนนี้ระดับของโต๊ะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหมคะ พอเรากดมันก็จะขึ้นที่ เจ็ดสิบห้า อ่า มุกกดปรับระดับมันก็จะขึ้นมา ขึ้นแบบนี้ค่ะ กดมามันก็จะขึ้น เห็นไหมทุกคนมันก็จะขึ้น ขึ้นมาเรื่อยๆ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเก้า แต่ถ้าเรากดค้างไว้นะคะ สามวิจนให้ไฟมันกระพริบนะคะ สมมุติเรากดค้าง สามวิให้ไฟมันกระพริบ โต๊ะมันจะปรับระดับขึ้นเอง เห็นไหมมันปรับระดับขึ้นเอง นี่ไม่ได้ปรับเลยนะ ตรงนี้คือมุกอยากให้ดูนะคะ ด้านล่างอ่ะ มันจะเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ปรับระดับได้เอง ซึ่งเนี่ยมันสามารถปรับระดับได้สูงเลยเห็นไหมทุกคน ได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วถ้าเราอยากปรับลง เราก็สามารถปรับได้ตามความสูงต่ำของเราเลยนะ เนี่ย ก็คือมุกไม่ต้องปรับแล้วเห็นปะ แบบโอ้ยมุกชอบตัวนี้มาก อยากแนะนำให้ทุกคนเลยนะคะ ว่าตัวนี้แบบเป็นโต๊ะตัวหนึ่งที่แบบ หลายฟังก์ชันมากๆ option ก็จัดมาเต็มมากๆนะคะ ตัวนี้นะสำหรับใครที่แบบมุกบอกเลยแบบอยากจัดโต๊ะสวยๆอ่ะตรงนี้ฉันจะวางเป็น prop ลำโพง ต้นไม้เก๋ๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็คีย์บอร์ดนะคะ วางตรงนี้ มีจอมอนิเตอร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีหูฟังห้อยแบบนี้ เก๋ๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจโต๊ะตัวนี้นะคะ ชื่อว่ารุ่น e-gaming นะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ที่ช่องทางออนไลน์ของ Neolution Esport ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ หรือแพลตฟอร์ม Marketplace ต่างๆ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ เรามีบริการส่งสินค้าให้ลูกค้าสำหรับกรุงเทพฟรีด้วย ช่วงนี้นะคะ ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑล Neolution มีจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาเจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมมาลองโต๊ะตัวนี้ไปไว้ที่บ้านกันนะ